น้ำปูหรือว่าน้ำปูอาหารท้องถิ่นของทางภาคเหนือที่ทำมาจากปูนา แม้ว่าจะมีรสชาติที่หลายคนอาจจะชื่นชอบนะครับ แต่ว่าผู้บริโภคบางส่วนเขาก็กังวลถึงสารเคมีที่มันอาจจะตกค้างอยู่ในปูที่ไปจับมาจากทุ่งนาเช่นกัน นี่จึงทำให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนในอำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ เขาพยายามที่จะคิดหาวิธีในการสร้างความเชื่อมั่นแบบนี้ครับ
อันนี้ก็อยู่ใหม่อยู่นี่
บ่อน้ำขนาดเล็กที่ปรับสภาพแวดล้อมให้คล้ายธรรมชาติ แต่มีผนังอิฐล้อมรอบ คือบ่อดินเพาะเลี้ยงปูนาระบบปิด
นี่ก็ตัว
ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสุขภาพดีบ้านป่าจี้
จะได้สอดที่อยู่
ตำบลทุ่งสะโตก อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ก้ามมันจะใหญ่
ปูนาที่เห็นอยู่นี้เกิดจากพ่อแม่พันธุ์ปูนาสายพันธุ์ท้องถิ่น
ตัวเมียก้ามบอกเขาใหญ่ ตัวเมียนี่ก้ามบอกเขาใหญ่
ที่เพาะเลี้ยงในบ่อดินมาตั้งแต่ยังเป็นลูกปู
และตัวเมียจะเป็น มีฝาปิด
ได้รับอาหารอย่างพอเพียง
ท้อง ตัวผู้จะบ่มี
อยู่ในแหล่งน้ำที่สะอาด ทำให้ปราศจากการปนเปื้อนสารเคมีต่างจากปูในนาข้าวทั่วไป
ผมมั่นใจแน่นอนครับว่ามันต้องปลอดสารเคมีเพราะมันไม่ได้ออกถ้าปูอยู่กลางแถว ตามท้องทุ่ง มันมียาฆ่าหญ้ามียาคุมหญ้า ปูก็ไปสัมผัส แต่นี่ปูไม่ได้สัมผัสนะปูอยู่ที่เก่า ปูจะ ปรับตัวของมันเองเพื่ออยู่ในบ่อดินและคลอดของมันเอง การคลอดมันก็จะคลอดเองฮะ
เมื่อปูนาได้ขนาด
ไม่จะใจครีมมันคีบกินนะ
ชาวบ้านจึงย้ายไปเลี้ยงในบ่อปูน เพื่อง่ายต่อการดูแลและเตรียมนำไปแปรรูป
เราเลี้ยงแบบสะอาด เลี้ยงแบบปลอดสาร
ครับ
สินค้าตัวแรกคือน้ำปูสูตรโบราณ วิธีการเริ่มจากนำปูนามาล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นนำไปบดพร้อมกับใบตะไคร้ ใบขมิ้น และใบฝรั่ง ก่อนจะกรองครั้งแรกด้วยกระชอน นำน้ำที่ได้มากรองละเอียดอีกครั้งด้วยผ้าขาวบาง จากนั้นนำไปหมักทิ้งไว้ 1 คืน
ไฟแก๊สออกมา
หรือ 12 ชั่วโมง
มันงวดแล้วมันจะ
จึงนำมาเคี่ยวด้วยไฟแรงในช่วงแรก
ตรงริมนี้มันจะเริ่ม แห้ง
ก่อนจะลดไฟลงและเคี่ยวต่ออีก 6 ชั่วโมง
เราก็ต้องขูดออกมานี้นะคะ ไฟแรงกว่านี้ไม่ได้แล้ว
จนน้ำปูข้นและเหนียว
ถ้าไฟแรงกว่านี้หลังจากที่เราหมักได้1 คืนนะคะ ตอนเช้ามาเราจะทำการเคี่ยวน้ำปู ด้วยการนำมาเทใส่หม้อ ถ้าน้ำปูเยอะก็8 ชั่วโมงขึ้น8 ชั่วโมงถึง10 ชั่วโมง อุณหภูมิตอนแรกไฟจะแรงแล้วก็ปานกลางแล้วก็อ่อน พอน้ำปูเคี่ยวงวดแล้วเราจะอ่อนไฟ เราจะให้ไฟมันอ่อนลง
กันแล้วก็มาคุยกันแล้วล
การเพาะเลี้ยงปูนาปลอดสารพิษ
องทดลองเลี้ยงด้วยกันเนี้ยฮะ
และพัฒนาเป็นสินค้าของชาวบ้านป่าจี้
เมื่อปีที่แล้วเนี่ย ก็เลยเป็นการเริ่มจับปูมาเมื่อเดือน
ได้รับการสนับสนุน
มิถุนาเนาะประมาณมิแปรรูปไปได้แค่รอบสองรอบเอง
จากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สุขภาพมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
เพราะว่าปูมันกำลังเริ่มลอกคราบไปพอเห็นว่ามันลอกคราบไปปั๊บเนี่ยเขาก็ได้มีการประชาสัมพันธ์แล้วก็เชิญชวนนะครับ
เพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าชุมชนกระจายรายได้แก่ท้องถิ่น
คนในหมู่บ้านอื่นๆที่อยู่ในตำบลเราเนี่ยนะครับเข้ามาร่วมเป็นภาคีเครือข่ายเข้ามาร่วมเป็นกลุ่มที่จะช่วยกันเลี้ยงช่วยกันผลิตวัตถุดิบปูปลอดสารพิษตรงนี้นะครับ ส่งมาให้กลุ่มทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม ซึ่งปีนี้เราก็ได้ กลุ่มเพิ่มเข้ามาเนี่ยตอนนี้เรามีฟาร์มแต่เป็นฟาร์มเล็กๆเนี่ยเพิ่มเข้ามาอีก 14 ฟาร์ม ตอนนี้เรามีฟาร์มหลักที่อยู่ในกลุ่มเองเนี่ยมีอยู่ 7 ฟาร์ม
นอกจากน้ำปูสูตรโบราณปลอดสารพิษแล้ว ล่าสุดคณะทำงานและชาวบ้านยังร่วมกันพัฒนาสินค้าตัวใหม่ คือข้าวเกรียบปูนาและน้ำจิ้มที่หอมอร่อยครับ พร้อมขยายช่องทางการจำหน่ายสินค้า ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ และแพลตฟอร์มสินค้าออนไลน์ เพื่อให้ผลิตภัณฑ์จากปูนาปลอดสารพิษ เป็นสินค้าอัตลักษณ์ที่สร้างรายได้แก่ชุมชนได้อย่างยั่งยืน พยุงศักดิ์ศรีวิชัย ThaiPBS รายงาน